ผู้ชมเข้าสู่ข่าวค่ำอยู่กับผมเจษฎาที่สละครับ
ดิฉันวันวิสาทินวัฒน์ค่ะ
แม้ว่าวันนี้หลายคนนะครับอาจจะเลือกเดินทางกลับภูมิลำเนาครับแต่วันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับยังเดินหน้าปฏิบัติการค้นหาต่อไปครับวันนี้เป็นวันที่ 15 ของปฏิบัติการแล้วครับแล้วก็มีสัญญาณที่ดีด้วยหลังจากเจอสัญญาณชีพนะครับตอนนี้ทำให้ต้องปรับแผนกันอีกครั้งหนึ่งครับ
กลับมามีความหวังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นปฏิบัติการในการรื้อถอนคู่ไปกับการค้นหาค่ะ สิ่งที่เจ้าหน้าที่หน้างานเจอวันนี้ก็คือไปพบสัญญาณบางอย่าง คล้ายกับมีการเปิดปิดไฟอยู่ใต้ซากอาคาร ก็เลยมีการตรวจสอบซ้ำด้วยเครื่องตรวจจับเรดาร์แล้วก็กล้องสองท่อ หรือว่ากล้องกระดูกงู ซึ่งจนถึงเวลานี้ของการค้นหาผ่านมามากกว่า 10 ชั่วโมงแล้วนะคะ หยุดเครื่องจักรทั้งหมดเพื่อค้นหาอย่างระมัดระวังค่ะ
มีไฟอันนั้นไฟกล้องงูไหม มีไฟกระพริบ
มีไฟกระพริบครับพี่มองเห็นมองเห็นเลยครับ
ช่วงเช้าวันนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยค้นหาผู้ติดค้างอยู่ในพื้นที่โซน B ไปพบสัญญาณคล้ายไฟกระพริบคล้ายกับการเปิดปิดไฟลักษณะเป็นการตอบกลับเจ้าหน้าที่ จึงมีการใช้เครื่องตรวจสแกนจับความเคลื่อนไหว และกล้องส่องท่อ หรือที่เรียกว่ากล้องงูกล้องกระดูกงู สอดเข้าไปตามโพรงหรือภายในซอกอาคาร โดยกล้องเรดาร์ตรวจพบเงาคล้ายร่างมนุษย์ 2 ตำแหน่งด้วยกัน ที่ระดับความลึก 1 เมตร และ 3 เมตร
ปิดเปิด
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมบอกว่า
โทรศัพท์มือถือนะครับจึง
ขณะที่เจ้าหน้าที่ร่วมกันเดินค้นหาผู้ติดค้าง
ทำให้
และลงไปในช่องโพรงที่เปิดทางเอาไว้
เจ้าที่
ได้ยินเสียงดังคล้ายกับเสียงโทรศัพท์มือถือค่ะ โดยยืนยันไม่ใช่เสียงของมือถือจากเจ้าหน้าที่
ใต้ตึกนะครับ
จึงแจ้งขอใช้กล้องในการตรวจสอบซ้ำ
ตอนที่สื่อสารเนี่ยตอนที่สอดกล้องลงไปเนี่ยเราให้อาสา ให้เจ้าที่ของเราเนี่ยตะโกนลงไป ตะโกนว่า ให้ปิดไฟ ให้เปิดไฟ พอจังหวะที่เราตะโกนไปเนี่ย ข้างในเนี่ยทำตอบสนองเรากลับมา คือมีการปิดไฟมีการเปิดไฟมีการโบกไฟฉายที่แสงที่เราเห็นนะ ตอนที่กล้องอินฟราเรดจับเนี่ย คือทางเจ้าที่เขาก็ ยังไม่ยืนยันแน่ชัดนะครับว่า หนึ่งคนหรือ 2-3 คนเขาก็ยังไม่ยืนยันแน่ชัดว่ากี่คนแต่เขาเห็นเขาแน่ชัดว่าคือเป็นสัญญาณชีพอยู่ด้านใน
มันเป็นสัญญาณที่คือตรงกันหมดอ่ะคือ ทั้งคนได้ยินเสียง คนได้เห็นแสงไฟ และที่สำคัญนะครับแม้ว่าแล้วทำไมเราถึงมั่นใจว่าเขาอาจจะเป็นผู้รอดชีวิตหรือเปล่า ในเมื่อเขาตอบไม่ได้เขาขยับตัวให้เราตามคำสั่งแล้วแต่ว่าเราก็เลยอนุมานไปว่าคนที่ ติดอยู่ในนั้นเป็นเวลาหลายวันเนี่ย
อืม
เขาอาจจะหมดแรงไหมอาจจะไม่มีแรงตะโกนตอบกลับมาเราไหมถ้างั้น
ค่ะ
เราลองสื่อสารโดยใช้วิธีบอกว่าถ้าเป็นคนที่ติดอยู่ในนั้น ให้ปิดไฟ ปรากฏว่าเขาปิดไฟครับหน้าจอมือถือเนี่ยดับลง แล้วเราบอกว่าให้เปิดไฟก็คือว่าแสงไฟนั้นนะครับมันโต้ตอบตามคำสั่งของทีมกู้ภัยว่าให้สั่งให้เปิดสั่งให้ปิด ได้
จนเวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณค่ะทีมกู้ภัยกำลังผสมส่งอากาศผ่านท่อขนาดใหญ่เข้าไปในพื้นที่จุดที่พบสัญญาณแต่อุปสรรคสำคัญก็คือสภาพพื้นที่ที่เป็นทั้งแคบและมีกองซากอาคารที่ทับถมกันมาเป็นชั้นหนาเจ้าหน้าที่เดินเท้าและมุดเข้าไปในพื้นที่บางส่วนจึงต้องเพิ่มความระมัดระวังและอาจต้องใช้เวลาค่ะ
วันนี้จุดที่มุ่งหน้าค้นหาก็คือโซน B นะครับแล้วก็ลึกลงไปประมาณ 3 เมตร อย่างที่เราเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับเราจะติดตามสถานการณ์กับคุณชาติชายถุงเงินครับ
กับคุณเจษฎาคุณวพิสาครับแผนการรื้อซากในวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเน้นใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับเข้ารื้อถอนรอบบริเวณทั้ง 4 โซนนะครับแต่ว่าจะเน้นไปบริเวณโซน B และโซน C นะครับหลังจากพบสัญญาณแสงที่อยู่ภายใต้ซากอาคารนะครับแต่ว่าขณะนี้ก็ยังไม่สามารถยืนยันนะครับว่าเป็นผู้ติดค้างหรือไม่นะครับให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นณเวลานี้นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ใช้รถเครนกระเช้าขึ้นไปบนจุดสูงสุดนะครับหรือที่เรียกว่าเป็นจุดโซน E นะครับซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่พยายามที่ใช้อุปกรณ์ตัดเหล็กนะครับอยู่บนจุดสูงสุดนะครับซึ่งเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่นั้นก็เน้นอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ต้องการเคลียร์ซากเหล็กและก็แผ่นปูนอ่อนครับแต่ว่าอุปสรรคที่พบณขณะนี้คือเป็นของเหล็กเส้นที่มีความเหนียวแน่นนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการรื้อถอนออกมานะครับซึ่งแน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงที่จะเดินหน้ารื้อซากนะครับสลับกับการใช้ชุดกู้ภัยเดินเท้าเข้าไปสำรวจจุดที่พบจุดต้องสงสัยนะครับ สำหรับบรรยากาศทั้งตลอดทั้งวันนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พร้อมด้วยทหารนะครับยังคงเร่งเดินหน้าใช้เครื่องจักรใหญ่หรือซากอาคารนะครับให้ลดระดับลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับนี่เป็นภาพมุมสูงนะครับทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของซากอาคารที่ผ่านมาแล้วกว่า 14 วันนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถรื้อซากอาคารออกมาได้แล้วกว่า40%รถแบ็คโฮกำลังเคลียร์พื้นที่รอบทั้ง 4 โซนสลับกับชุดเดินเท้าของยูซ่าไทยแลนด์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับสำรวจตามโพรงต้องสงสัย นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้ข้อมูลว่าตอนนี้พยายามขุดเจาะไปที่โซน B ซึ่งขณะนี้ได้ขุดเจาะไปแล้วประมาณ 2 เมตรนะครับจากความลึก 3 เมตรซึ่งเหลืออีกไม่นานนะครับสำหรับตอนนี้ก็พยายามที่จะเปิดโพรงและใช้กล้องส่องไปให้ลึกที่สุดครับ การขุดเจาะของเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นนะครับไม่ให้กระทบต่อโครงสร้างและผู้ติดค้างอยู่ภายในจึงทำให้การรื้อถอนต้องใช้เวลาและในระหว่างการเดินหน้าขุดเจาะโพรงให้กว้างลึกขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่จะเดินท่อนะครับเพื่อส่งอากาศเข้าไปภายในซากอาคารอีกด้วย ส่วนแผนงานนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยังระบุนะครับจะมีการปรับแผนค้นหาผู้ติดค้างต้องขึ้นอยู่กับสภาพหน้างานนะครับโดยจะใช้เครื่องมือหนักทำงานเป็นหลักและก็ใช้ในช่วงเช้านะครับก็จะส่งกำลังเจ้าหน้าที่เดินเท้าค้นหาตามขั้นตอนครับ การทำงานขึ้นอยู่กับสถานการณ์หน้างานแต่ละวันนะครับว่าพบผู้ติดค้างยังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะครับอย่างเช่นวันนี้เจอสัญญาณชีพที่อาจจะพบว่ามีความหวังก็ต้องปรับแผนค้นหาผู้ติดค้างที่อาจมีสัญญาณชีพครับ กับคุณเจษฎาคุณมวิสาครับแน่นอนว่าตลอดทั้งวันนี้เจ้าที่ก็ยังคงเดินหน้าการค้นหาอย่างต่อเนื่องและในช่วงเช้าก็จะส่งชุดทีมเดินเท้าเข้าไปสำรวจนะครับโดยใช้เวลาพอสมควรและก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางด้านของผู้ว่าการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับได้ลงพื้นที่เข้ามาสำรวจและก็ให้กำลังใจกับผู้ที่เป็นญาติของผู้ติดค้างนะครับบริเวณจุดพักคอยซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุครับทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณคุณชาติชายครับ
ทุกอย่างอาจจะดูยากแต่ว่าสำหรับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ทำงานอยู่หน้างานเขามองเห็นถึงความเป็นไปได้แล้วก็บอกว่าการพบสัญญาณอะไรบางอย่างทำให้หน้างานเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างมีกำลังใจมากขึ้นนะคะการพบความเป็นไปได้บางอย่างระหว่างการค้นหานั้นก็ทำให้ครอบครัวและญาติผู้สูญหายยังรอคอยอย่างมีความหวังหนึ่งในนั้นคือลูกชายของแรงงานชาวเมียนมาค่ะเดินทางหนีภัยการสู้รบจากบ้านเกิดมารับจ้างเป็นแรงงานก่อสร้างซึ่งพ่อของเขาตอนนี้ยังเป็นบุคคลสูญหายอยู่ใต้ซากอาคารพร้อมเพื่อนร่วมชาติอีก17ชีวิตค่ะ ครอบครัวแรงงานชาวเมียนมาที่ยังติดอยู่ในซากอาคารสตง.ยังคงจับกลุ่มรอคอยปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายหลังพบสัญญาณดีระหว่างการค้นหาค่ะ นายชิอูอายุ 18 ปีแรงงานชาวเมียนมาเดินทางกลับมาที่ด้านหน้าจุดเกิดเหตุอีกครั้งเพื่อรอคอยแม้จะเดินทางไปกลับถึง4ครั้งแล้วแต่พ่อของเขานายยิ่นเวยังอยู่ในซากอาคารพร้อมกับเพื่อนแรงงานอีก17ชีวิต นายชิอูบอกว่าเดินทางออกจากเมียนมาเพราะว่าไม่อยากถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารค่ะมาอาศัยอยู่กับพ่อที่ประเทศไทยเมื่อ6เดือนที่แล้วและได้ใบอนุญาตแรงงานเมื่อเดือนธันวาคม 2567 เขายังไม่มีฝีมือพอที่จะมาทำงานกับพ่อในโครงการขนาดใหญ่ในการก่อสร้างอาคารสตง.จึงต้องไปทำงานกับน้าชายเป็นโครงการเล็กๆที่จังหวัดชลบุรีพอทราบข่าวอาคารถล่มก็รีบเดินทางมารอคอยการค้นหาแต่ยังไม่มีความคืบหน้า ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ตึกถล่มเคยคุยกับพ่อเอาไว้จะชวนไปทำงานโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ฝึกฝนฝีมือหวังจะกลับไปเปิดร้านตัดเย็บที่บ้านเกิด เมื่อสถานการณ์ในประเทศสงบลงแต่ว่าก็อาจจะไม่มีโอกาสแบบนั้นอีกแล้วค่ะ
စာအုပ်ဆိုရင်တော့စာအုပ်စာတမ်းပြည့်စုံရှိရင်တော့ဖေနဲ့ဒီမှာလာလုံးမယ်ပေါ့။အဲ့လိုလုပ်ပြီးနောက်နှစ်နှစ်လောက်နိုင်ငံရေးကောင်းတော့မြန်မာနိုင်ငံပြန်မှာပေါ့။ဖေနဲ့ရွာမှာအတူတူပဲတောင်သူလုပ်စားမယ်ပါအဲ့လိုပေါ့။ဟောပေါ့သူကတော့သူအဖေရင်တက်တော့ဆိုတော့ဟောပေါ့
ကောင်းနေလေဒီမှာပြတ်ပေါ်လက်
အဖေ ရင်တက်တော့လေတက်တော့ဟောပေါ့ယာကင်းနောက်ဆိုတော့ယာကင်းနဲ့လဲဝယ်မှာပေါ့အဲ့လိုပြော။
ပါလဲ
เครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงานครับบอกว่าตอนนี้พบปัญหาเรื่องการตรวจร่างผู้เสียชีวิตนะครับโดยเฉพาะร่างแรงงานต่างชาติครับซึ่งจะต้องเก็บ DNA ครอบครัวนะครับแต่ยังมีอีกจำนวนมากครับที่ยังไม่ได้เก็บตัวอย่างเพราะบางร่างพบในสภาพที่ไม่สมบูรณ์นะครับยืนยันตัวตนบุคคลไม่ได้ บางร่างครับครอบครัวผู้เสียชีวิตอยู่ประเทศเมียนมาครับจึงอยากให้ทางการไทยประสานงานระหว่างประเทศนะครับเพื่อพามาเก็บ DNA ถ้าให้ครอบครัวเดินทางมาเองคงไม่สามารถทำได้ครับเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ยากจนการเดินทางมีค่าใช้จ่ายสูงครับ
ตอนนี้เราจะตรวจพิสูจน์ทราบกันด้วย DNA แต่ญาติส่วนใหญ่เนี่ยบางคนอาจจะอยู่ที่พม่าพ่อแม่อยู่ที่พม่าการติดต่อระหว่างญาติเพื่อที่จะเข้ามาทำการตรวจเช็คว่าเป็น ญาติของผู้สูญเสียเนี่ยก็ยากแล้วค่าธรรมเนียมต่างๆก็แพงถ้ากฎหมายระหว่างประเทศเนาะพม่าเนี่ยอาจจะต้อง เมียนมาเองเนี่ยอาจจะต้อง ยกเว้นค่าธรรมเนียมเพราะว่า คนที่มาส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานที่ยากจนแล้วก็ ค่าเดินทางหรือค่าใช้จ่ายอันนี้อาจจะยากมาก
รายงานแล้วนะครับในเรื่องของ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุค่ะว่า
การช่วยเหลือ
อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวขณะนี้ได้รับงบประมาณฉุกเฉินจากกรมบัญชีกลาง200ล้านบาทเพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและจะปรับเพิ่มเงินช่วยเหลือจัดงานศพจากคนละ
ไปใน
20,000 บาทเป็น 100,000 บาทค่ะขณะนี้อยู่ในขั้นตอนเอกสารโดยจะเริ่มทำให้เร็วที่สุดส่วนผู้บาดเจ็บที่เข้าข่ายทุพพลภาพจะมีเงินช่วยเหลือเยียวยาให้ได้มากที่สุดค่ะ
ทางท่านอธิบดีกรมปภ.ก็ได้ รายงานมาว่าท่านจะปรับในเรื่องของค่า ช่วยเหลือสำหรับผู้เสียชีวิตและค่าจัดการศพ นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น จาก 20,000 กว่าบาทเป็นรายละ100,000 บาทนะครับซึ่ง ก็ได้ รับความเห็นชอบโดยหลักการจากท่านอธิบดีกรมบัญชีกลาง ซึ่งจากนี้ไปก็ อยู่ในเรื่องของขั้นตอนเอกสารเราจะทำให้เร็วนะครับแล้วก็ผู้บาดเจ็บ ที่ เข้า ใน ข่าย ทุพพลภาพอะไรเงี้ยก็จะมีค่าตอบแทน
ส่วนเรื่องการเยียวยาแรงงานต่างชาติมีหลายครอบครัวได้รับค่าเยียวยาเบื้องต้นจากนายจ้างและเครือข่ายการช่วยเหลือไปแล้ว 3,000 ถึง 5,000 บาทซึ่งมูลนิธิ LPN กำลังทำงานประสานกับกระทรวงแรงงานเพื่อหาช่องทางในการช่วยเหลือด้านอื่นประกอบเพิ่มเติมค่ะ
ส่วนการตรวจสอบตึก